เออมาเรียกทาโก้กันนะกันนะทุกคนถึงเวลาเรียกแล้ว โอ้วันนี้ โอ้ ทาโก้รสวันนี้ไม่ค่อยน่าไม่ค่อยดูอร่อยเท่าไหร่เลยแฮะขอกินอันนี้แล้วกันพริกหยวกมั้ง เห็นมันดูไม่น่าเผ็ดสุดแล้ว แต่ว่าความจริงฉันชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่าบางทีก็ไม่พร้อมสำหรับตอนเช้า ฉันไม่กินเยอะมากด้วยไง ก็ถือว่าโรงเรียนก็ออกมาแบบมาดี แล้ว ขอค่อยๆกินก่อนแล้วกันยำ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  เข้ามาแล้ว อืม ซื้อของกินสักนิดเดียวก็พอ เอานมพีเอาพีชแล้วกัน เป็นน้ำพีชนะทุกคนชอบมาก ตอนแรกๆก็เฉยๆ พอตอนหลังๆพอกินก็ชอบ โอ้ วันนี้อาหารก็ วันนี้มีอย่างที่สนน่าสนใจด้วย ใส่จานข้าวไปกินดีกว่า เอาอันนี้ เอาอันนี้ชอบเนื้อ ชอบเนื้อแบบนี้มาทุกคนไม่ได้ชอบเนื้อพวกอะไรที่มันแข็งๆคาวๆอ่ะ ไม่รู้ แต่เนื้อมันก็คาวมาแหละ จะเอ๋กินเสร็จยัง กินเสร็จแล้ว รีบยัดเข้าปากเลย เอาของไปเก็บด้วย อย่าลืมไปเติมเบรกด้วย เออ ตอนเช้าไม่มีเบรกไม่ใช่อ๋อ ขอโทษ กินน้ำด้วย กินขนมที่เธอซื้อมาด้วย แป๊บหนึ่งนะ กินเปียบ ยำ ซูด เก็บ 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 เอาชามไปเก็บ มา มาเก็บของดีกว่า ทิ้งให้ตรงเลยนะ มา อืม กระดาษ แบบนี้เลยถูกต้อง มา ไป ไปดูคนต่อไปเลยดีกว่านะทุกคนว่าเขาทำอะไรกัน โอ้ย เจ็บก้น แล้วใครเขาให้ ครั้งหลายรอบเลยนะเคน เอเฮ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  มากลับมาแล้วจ้า ไป ไปดู เอาล่ะทุกคนไปดูคนต่อไปก่อนนะ โอ้ย วันนี้เหนื่อยจังเลย มาตั้งไกลโรงเรียนวิ่งมา หยอกหยอกฉันทันรถบัส ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า ไม่รู้ดิอยากขึ้นไปดูชั้นสองว่ามันจะมีอะไรบ้าง ชึบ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  ขอดื่มน้ำซะหน่อยละกัน สูด เอาใจเอ๋ จะเอ๋ วันนี้แต่งตัวมา น่ารักเลยนะ โอ้โห ฉันแต่งตัว ฉันชอบแต่งตัวแบบเนี้ย ฮิฮิฮิแต่ว่ายังไม่ปิดเสื้อ คลุมนะ ขี้เกียจปิดไม่ใช่อะไร แต่ฉันถอดก่อนดีกว่า ชิป นี่เป็นไงชุดจริงๆของฉัน ใครคิดว่าน่ารักบอกด้วย และฉันถอดหมวกด้วย น่ารักไหมล่ะ เฮ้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 ใส่หมวก ใส่เสื้อหนาวกลับไป เอาล่ะ เราไป คุยที่อื่นดีกว่า คุยหน้าห้องน้ำไม่น่าดีมั้ง ฉันก็ว่างั้นอะ แล้วจะคุยตรงไหนอะคุยตรงนี้แล้วกัน เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดครั้งหน้าครู ครูให้เลือกแบบใหม่ เธออยากแต่งเป็นสไตล์อะไรอะ เออ ไม่รู้อะ แล้ว แล้วแต่เธอเลย เธอคิดว่าอยากแต่งสไตล์ไหนมันดูน่ารักล่ะ เออ ไม่ใช่สิ ถ้าน่ารักแล้วเธอจะแต่งตัวเป็นผู้ชายน่ารักอะนะ ไม่เอาอะ ไม่ชอบ เอาแล้วเธอจะแต่งตัวเป็นยังไงอะ อืม สไตล์เดิมไหม อ่ะ โอเค สไตล์ในร้านนะ โอเคไหม โอเค มา ไปดูคนต่อไปกันเลยนะคะทุกคน เอื่อย วันนี้ก็มาถึงไม่เร็วเท่าไหร่แหละ วันนี้ฉันแต่งตัวอยู่ วันนี้ฉันแต่งตัวอยู่บ้านมา น่ารักไหมจ้า หวังว่าน่ารักนะ <laughs> เอาสวัสดี เริ่มมาเพื่อนก็คุยกับคนอื่นเลย จ๊ะเอ๋ เอาจ๊ะเอ๋ หวัดดี หวัดดีจ้าทั้งสอง โอเค มา วันนี้จะบอกว่าทุก ทุกคนอยากแต่งตัวสไตล์อะไรนะมาในครั้งหน้า ฉันอยากแต่งตัวเท่ ฉันเอาด้วย งั้นฉันก็เอาด้วย โอเค ตามนั้นเนาะ ครั้งต่อไปแต่งตัวสไตล์เท่ ใช่แล้ว มา ไปดูคนต่อไปกันเลยนะคะทุกคน มา เฮ้ย สงสัยจังว่าทำไมโรงเรียนถึงไม่ให้ใช้ฝาอันนั้น สงสัย สงสัย นี่มันอยู่ในกล่องนี้ทุกคนจะลองดีไหมน่าถามไลท์ดีกว่า ไลท์ไลท์จะใส่ดีไหมหืม มันเป็นกฎไม่ใช่หรอว่าห้ามใส่ ก็ใช่นะสิ แต่ฉันอยากรู้ไงว่าถ้าใส่แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นล่ะ แต่ฉันก็อยากรู้อะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองไหม เอิมจะดีเหรอ เออ ก็ ก็ได้ มางั้นเดี๋ยวฉันจะใส่แล้วนะ อืม นักเรียนเมื่อกี้ได้ยินเหมือนคนเขาจะใส่อะไรสักอย่างเขาต้องห้ามของโรงเรียนหรือเปล่า เออ ไม่นะครู เชอะ เกือบ เกือบไปแล้วแม่ล่ะ โอ้ยแต่ง่วงจังเลยฮะทุกคนเอาล่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดคอมเมนต์มาคุยกันได้เยอะเลยนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยง่วงจังเลยสงสัย ต้องไปนอนแล้ว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวต้องลองก่อน